รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุขเหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัยตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปีเพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชมสวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าเอาย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิดทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดปดึงจะหายไป ้วยใสจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเดงสมองจะแล่นปรีท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอ้ายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็โบกจะพักแขนโบกซายโบกขวาม

ข้าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาตึ้งสูงปันป่นปัน่นปั่นสขาปัน่นปั่นปั่น่น

Eu, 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 eu. ถ้ารีบผ้าจับเตาเรีบินเอวไปด้วยบินบินบินเอวต้องบินบินบินซ้า,ายบินบินบินขาบินบิน ก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาตึ้งสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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 ขอขอบคุณทุกคนทีนท่ร่วมกันบินปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืม ไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้ืยอความปรารถนาดีจากที